พี่น้อง กินข้าวสองเที่ยแล้ว กินข้าว <laughs> หน้ายื้อไปแล้วแต่ว่าไม่ได้ทายอยู่พี่น้อง กินข้าวอีกแล้ว
มานั่งนี่ก็ได้นะครับ ส้มตำ
อ๋อก็พักก่อน
ไอ้หมูยองตี
แล้วก็พักก่อน
ดังหลายขวัญใจเด็กน้อย
อีหลีเด็กน้อยได้เลย
<laughs> อายเอาก็กินไว้แท้กินข้าว
ไอเอากระเพาะหมูกรอบไหมนะอันนั้นนะพูน
กินข้าวสองเทียแล้ว
พูนพูน พูน
เอาอับขึ้น อับมานี่ อับมานี่
ไม่ใช่ครับไก่ ใช่ไหมไอ้ถุงกลางๆเจ้าพูน พูนถุงกลางๆคุณแม่
จะทายอีกบน แม่อยู่ข้างในนะคะ ทางผมกำลังไปทางตำบงฮุงพี่น้อง ถ่าย เอ็ม วี กับทุกคนยังไม่ได้นอนเลยมาชินอนกับไม่ได้นอน พะวงน้ำพะวงน้ำอัพคลิปจ้าอัพอะไร
โอ้ยจากสิบวงเห็นยังดอก
นอนเลยตี
ไม่คือเราต้องทำใจไงเวลาไม่มีเน็ตพ่อกินข้าวครับ
ไม่ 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 แดดมันส่องหน้าด้วยไง
น้องแฮนคือสิเมื่อยเนาะทาน
ฮะ
คือสิเมื่อยเนาะทานมัน
ถ่ายถ่ายอัน เอ็ม วี มาแต่เก้าโมงเอ้ยมาตอนนี้ก็ทันนะ
นั่งเอากันนะ
เอา
ขออนุญาตกินสามชั้นนะวันนี้
เพิ่มพลังงานเหรอ
ไหนเนี่ย
ใส่หมูกรอบ
ชุดอันสีนั่นแหละ
น้องได้หมูกรอบมากสิ
สีอันสีเท่านั่นน่ะ
นี่
ชุดชุดเพชรอ่ะ
ใส่มือใส่มือแรกอ่ะ
ตึงเลยสิ
ตึงตึงมาก
อ่ะที่เป่าแตกนะเปล่า
แม่นแล้ววันนี้ก็เลย บ่กินข้าวยามเต้นจนช่วงล่ำบ่กินหยังกินน้ำมื้อเช้า
เพื่อจะใส่ชุดนี้
แม่นพอมาใส่สองสามมื้อคือหลังนี้เริ่มแบบว่า
เออเริ่ม
มันอัน
เออมันเห็นก็เก้าสิ
หูดซิบง่าย
อุ้ย
หูดซิบง่ายขึ้น
อ๋อ
อันนี้อร่อยนะนี่
ก็เป็นตะเพียรแท้
นี่
ส้มผัก ผักดอง
แมนมาก
เป็นตาสะอาดที่เราต้นสี
กินหลายๆคือข่าวที่ได้สู่เพิ่นดองใส่น้ำสุกใส่สูไม่ยังอ่ะ
อย่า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 ไปทายให้เราเป็นรถ
เอาคืออันเดือนไปเข้าไปท้ายหนังเลย ผมก็ไปลูกครึ่งนะครับโอ้ช่างมึงเถอะเถอะ เอา เอาท้ายเราดิท้ายเรานี่ เออเออนี่เออเออ
ได้นางก่อนผมก็เป็นลูกครึ่งนะครับก็เลยว่า
เอาอันเพื่อนเราผมเป็นลูกครึ่งนะครับ พ่อเป็นแขก แม่เป็นเด็กเสิร์ฟเลยไหมวันนี้อัพก็ได้ว่าผมก็เป็นลูกครึ่งนะครับเออช่างมึงเถอะนะแม่ ช็อตช็อตฟิวอัพครับ
เราฟิวให้
เออผู้ใดยังมากระถาม ผู้ใดเต้าหยองผู้ใดเต้าหยองพนะเพิ่นถาม ฉันก็เลยว่า
ครับ เอายังครับแม่
เจมผู้ใดเต้าหยองผู้ใดเต้าหยองผมนี่แหละครับสนองฉันก็เลย <laughs> ไม่ว่านานเนี่ยเนาะ
ไปได้เงินผิดดูดู
ใช้เต้าหยอง
ผมนี่แหละครับเต้ายองตัวจริงครับ
ไปได้ก็ย้อนว่านี่ล่ะ
กินข้าวครับแม่
อันเนี้ย
ได้เงินผิดดูดู
อยู่กับแก๊งลูกหมูทั้งวันเลยวันนี้ได้สามคลิปแล้วแต่อัพไม่ได้สักคลิป
เอา คือว่าไปสร้างอันนั้น
สร้างอย่าง
เออมาเข้าไทยกันเอง
ของอย่าบังหน้าแหม
บ่ละแต่เจ้าของยังบังหน้าเนาะ
ให้เห็นหน้าเนี่ย
แต่เจ้าของยังบังหน้าอยู่ไปเขาบังหน้าเลยเดียวเอาลงสัตว์เอาลงเอาลง
<laughs> เออ
เออยังไงล่ะ
เยินมูนุยปุยอยู่เด้อมือแรง
ตอนโซ่เขาตึง
คำลงส่งตัวเบาสาวเฮาเฮาเฮา
คิดไว้ล่วงหน้า
ยังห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 ัง ยังมีอีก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 นะ
นี่เพิ่งส่งมาชีบ่ท่าน
ในเบื้องวัดตลกกันเหรอเฮ้ยชื่อเป็นเอ็กโคนะไหม
เดี๋ยวเบิ่ง
อุ้ยยัง
ถ้าจะได้พบกับอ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 ับ
มันมันมีมันมียางละสองแม่แม่ยัง
อันนั้นอยู่ใส่ อันกะเพรา
เรากินส้มตำ
กะเพราเบอร์อะไรเตะ
เดี๋ยว
กินข้าวครับพี่
บ่บ่แม่นหมูกรอบไหม
ในแก๊งเราเป็นผู้หญิงคนเดียวนะคะ
ไอ้เจม ไอ้เจมครับผมใส่นะครับ
ครับ เอาหยัง
หมูกรอบ
บ่ให้
เอ้า
อ้าว
ในแก๊งเราเป็นผู้หญิงคนเดียวนะคะทุกคน
หมูกระทะ
ยิงแท้
<laughs>
เบิ่งถามว่าเอาหมูหยังหมูกระทะ
อะ
เปียกหอยนี่ เอาอันไหนหมูกรอบกับหมูอันนี้
หมูกรอบ
อยู่นี่แค่เนี้ยว่าอัน อ๋อ
เจ๊
โคตรพ่อโคตรแม่ตำบักหุ่ง
มันมียางละสองแบ่งแม่เขายังเนี่ย
นี่เด้อเจ๊
ผมครับ
พี่เต้ยยับมายับเอากัน
อย่าบอกกัน
มากินตำบักหุ่งเลย สี่ตำหมดเลย
เนอะ
ห้าต่ำหกต่ำคนเลย
สี่ต่ำเลยดิ
<laughs> ตำซี่เลย
ต่ำอย่างเลยนะ
หมูกรอบ
ต่ำบักโค้ง
เอาไปได้ครับ
เอาไปเลยครับ ได้แล้วครับ
มีมีตำปูมาพิเศษ
นี่นี่นี่กับปูม้าอะไร
อ่ะ อ่ะเอาน้ำพระจันทร์
มารถอันรถตามมา รถมอไซค์
บา
มากินคักกินแน่แท้พูละ
มันหลอดไต่ท้องอัน มัน
ว่า
ต่ำบ่เนี่ย
เออ หลอดไต่รถซาเล้ง
ครับครับ
บ่คิดที่โจ้งให้คน ข้าเจ้ามาที่หลังกินน้ำเนี่ยแก
โอ้ยกุ้งสดชอบมากเลยอ่ะ
มา
เอาไปอันนี้ไม่
ขออนุญาตกินดิบเด้อ
ไม่ต้องแกะ
เพราะเป็นดอกพญาติใบไม้เนี่ยตับนั่น ฮ่าฮะ
เอา
อันท้ายรูปเนี่ยอัน
บอ
เอาขอโทษเด้อ <laughs>
ทุกคนขอกล่าวคำว่า มาเด้อกินข้าว
กูก็เลยดูดังแซ่บๆไว้ว่ากันเลย
ว่าท่านเขาดอกสัว เขามีแต่สาววัยรุ่นเนาะเฮาโกโซอยู่
มาเด้อกินข้าว
อุ้ยถามไม่ถึงจะบอกคือใจของเถ่าได้พอ กูเคยแบบสำลัก
เจ้าของจักปีแล้ว
ยี่สิบสามที
เตยเท่าก็มวยในนี่ อืมแม่น
ไอ้เธอเฒ่ากว่าหมู่ติ
แม่น
แม่
ข้อยเป็นน้องติ
ตัวเท่าไหร่
ข้อยเป็นน้องเจ้าติข้อยยี่สิบสาม
อัพเท่าไหร่ ยี่สิบสอง
ยี่สิบห้า
ฮะฮะ คืออยู่
ยี่สิบห้า
สิบสองเหรอ
เยี่ยมเมื่อไหร่
สิบสาม
โอ้ยบริษัทละจักอย่าง
รอเรียนยี่สิบสองครับยี่สิบสอง สิไปยี่สิบสาม
บอกอายุคนมาเลยจ้ะ
ขออนุญาตกินก่อนเด้อพี่น้อง
ตะกี้วายบักอัพมาทัน
อืมทำผมบอกอายุคนเหรอคนที่ว่าไหว
กินกลางเดิน
แป๊บแป๊บสีเท่าแล้วเนี่ย
กินนันข้างถนนยันละละราชรถมาเกยอยู่
แป๊บเดียวยี่สิบสามเหรอ
ต่อรถตาย
เท่าเดียวอีหลีเด้เท่า คิดว่ามันสิโดนกว่านี้
อ่ะพี่น้อง